คนที่อยู่นะครับเบื้องหลังนะครับเรื่องนี้นะครับใหญ่มากครับนะสามารถนะครับเปิดปิดปากรัฐบาลได้นะครับลองคิดดูเอาเองนะครับว่าใครนะครับเนาะคนที่อยู่เบื้องหลังนี่เนี่ยมันใหญ่มากปิดมันจะปิดหรือไม่ปิดก็แล้วแต่ นะครับนะนะครับมันจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าถ้าทหารมันทำนะ นะครับเราไม่ต้องไปฟังมัน นะครับมันจะใหญ่มาจากไหนใต้ฟ้าใต้แผ่นดินเนี่ยนะครับนะเออ นะครับพิธีดีนะครับลุงครับถ้าเราปลอมตัวไปเป็นผัวว้าแดงนะครับอืม ถ้าหน้าไม่เหลี่ยมอย่าไปนะมันเอาเฉพาะคนหน้าเหลี่ยมๆนะครับนะคุณครูชุติมาชาแนลนะครับสวัสดีครับลุงมนสวัสดีนะครับนะ นี่แปลกนะนะครับลุงมงคลแปลกมากนะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องอะไรที่นะครับนะมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าเกลียดมาก นะครับเหมือนกับไทยเราเนี่ยนะครับเห็นไหมอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าไทยเรานี่อ่อนแอนะครับหรือแม้ไม่ต้องอาเซียนหรอกอาเซียนในบอกว่าไทยเราอ่อนแอเราเราไม่โกรธหรอกแต่ว่าว้าแดงเนี่ยมันบอกว่าไทยเราอ่อนแอ นะครับเนาะขอเลื่อนเวลาไปขอเลื่อนเวลาไปนะเห็นไหมล่ะเออจริงๆแล้วนะครับคนมาลุกพื้นที่คนอื่นไม่ไม่สามารถที่จะพูดคำนี้ได้นะ และเจ้าของบ้านก็ไม่ฟังนะจะต้องไม่ฟังนะครับนะมึงจะต้องออกไปนะครับกูให้เวลาสามวันสามวันถือว่าสูงสุดแล้วนะ สามวันถือว่าสูงสุดแล้วถ้าเรารู้อย่างนี้นะก็มันอยู่มาตั้งนานไอ้นั้นไม่รู้นะครับนะรัฐบาลอื่นไม่รู้แต่รัฐบาลนี่ไม่ได้ก็ต้องบอกอย่างนี้เพื่อความเด็ดขาด นะครับเห็นไหมเพื่อความเด็ดขาดสรุปแล้วนะครับลุงมงคลเชื่อว่านะครับทุกอย่างที่ที่มันยืนอยู่ได้เนี่ยนะมันมีผลประโยชน์ระหว่างนะครับรัฐบาลไทยกับว้าแดงแน่นอน นะครับทุกคนนะครับรัฐบาลไทยรวมถึงข้าราชการทุกคน นะครับในพื้นที่นะครับต้องมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจะไปอ้างว่านะครับจะไปอ้างว่าต้องมีการเจรจาก็เจรจามาเป็นเดือนแล้วไงนะครับที่พวกเราประกาศข่าวไปโคมๆเนี่ย นะครับมันก็ถือว่าเป็นการเจรจาของประชาชนแล้วไง นะครับเนอะ พวกเนี้ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นการเจรจาแล้วจะให้ใครเจรจาล่ะนะครับให้ทักษิณไปเจรจาไหม เออนะครับเอารถไปรับทักษิณไปคุยกับมันหน่อยสิถ้าอยากเจรจาหรือว่าเอารถรับนายกไปคุยกับมันหน่อยสินะครับเห็นไหมนะเออ นั่นแหละมันจะเอาระดับนายกเลยหรือเปล่านะครับเอารัฐมนตรีกลาโหมเหรอ นะครับไปคุยกับมันเนี่ยทำไมลดตัวต่ำขนาดนั้น นะครับนะมันเป็นแค่ชนเผ่าเล็กๆอ่ะ นะครับนะที่มานะครับเห็นไหมมาลุกล้ำน่ะนะครับบ้านเราอย่างเงี้ยแล้วถามว่าใครจะยอมล่ะ นะครับเออ ไม่ต้องเป็นคนหรอกแม้แต่หมานะครับนะแม้แต่สุนัขหรือหมาเนี่ยหมาบ้านเรานี่นะถ้าคนอื่นมาลุกบ้านเรานี่นะหมาเราเห่ามากเลยนะจะกัดบางตัวกัดเลยนะจะบอกให้ นะครับนะบางตัวกัดเลยนะ นะครับมาลุกล้ำบ้านเราอันนี้เป็นคนแท้ๆนะครับนะเออนะครับมันมีรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่ครับนะถ้าทหารนะครับทำอะไรไปนะครับเกิดผิดพลาดขึ้นมาต้องขึ้นศาลทหารนะครับนะต้องรออนุมัติจากสภาเท่านั้นนะครับนะมันมีนะครับนะมันมันจะมีอะไรที่ไปผิดพลาดอ่ะนะครับมันมีอะไรที่ไปผิดพลาดก็ลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยคนไทยในละแวกนั้นทุกคนเขาอยู่กันมานะครับเห็นไหมก็เอามาเป็นพยานทั้งตำบลไงนะครับก็เอาป่าไม้มาเป็นพยานไง นะครับเห็นไหมล่ะแล้วทหารมันกลัวอะไรอ่ะ นะครับเห็นไหมและทหารน่ะมันบอกว่ามันตายเพื่อชาติได้ นะครับถ้านะครับมันขึ้นศาลทหารเนี่ยอย่างมากก็แค่โดนไล่ออกมันยังกลัวอีกเหรอ นะครับแล้วมึงจะไปพูดกับประชาชนว่าเอาชีวิตเนี่ยนะครับเออเอาชีวิตนะครับเอาชีวิตไปถวายไม่ใช่เหรอในการสู้รบเนี่ย นะครับอันนี้มึงไม่ต้องตายอย่างมากมึงแค่โดนไล่ออก นะครับแต่มึงปฏิบัติไล่พวกนั้นออกไปหมดแล้วอ่ะ นะครับเห็นไหม นะครับทหารนี่ก็แปลกนะนะครับถ้าว่ามันถ้าว่า มันยังอยู่ใต้บังคับบัญชาของไงนะครับรัฐบาลชุดนี้อยู่นะ นะครับเออนะครับคำสั่งของรัฐบาลชุดนี้อยู่นะมันกลัวหมายความว่ามันกลัวนะครับแม้แต่ตำแหน่งที่มึงจะมึงกลัวว่าจะโดนไล่ออกจะกลัวขึ้นศาลทหารนี่นะ นะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะเอองั้นนะครับนะมึงอย่าไปพูดว่าไอ้ทหารนะครับประเทศไทยนี่นะอย่าไปง้างปากออกมาพูดเลยว่านะครับยอมชีวิตถวายนะครับเพื่อแผ่นดินไทยนี่มึงอย่าไปพูด นะครับแค่ตำแหน่งมึงยังสละไม่ได้เลยแล้วมึงจะไปสละชีวิตได้ยังไงล่ะ นะครับจริงๆนะครับนะตำแหน่งถ้าขึ้นศาลทหารก็ขึ้นศาลทหารก็ไปถกเถียงกันข้างบนผิดถูกว่ากันทีหลังนะครับไล่ให้มันออกไปก่อน นะครับเนี่ยแล้วจะมาบอกว่านะครับชีวิตเนี่ยนะครับนะนะครับยอมถวายชีวิตเพื่อประเทศไทย นะครับนะ เออเนี่ยครับจริงๆนะเอาไปคำเอาไปพิจารณาได้แล้วนะแค่ตำแหน่งมึงสละไม่ได้แล้วมึงจะสละชีวิต